ขแหนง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  ขแขนงคืออะไร มีหลายท่านถามนะคะ ขแขนงนะคะก็คือ ดอกกระหล่ำปลีนั่นเองค่ะ หรือว่าเป็นดอกหัวเล็กๆนะคะ จะเกิดเมื่อเราตัด กระหล่ำปลีแบบนี้ออกไปแล้ว ก็จะเกิดดอกแขนงเกิดขึ้นนะคะ คนจะเอาไปผัดแล้วก็เอาไปปรุงนะคะ ดอกแขนงจะมีแคลเซียมสูงนะคะ ดอกกระหล่ำปลีก็เหมือนกัน มีประโยชน์มากๆ ดีต่อใจดีต่อสุขภาพนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงผักอินทรีย์อารยฟาร์มค่ะ ปลูกผักในฤดูกาลนะคะ ช่วงนี้เป็น หน้าหนาวใช่ไหมคะ เราปลูกกันตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วนะคะ ช่วงพฤศจิกา เราเริ่มปลูกเริ่มปรุงดินกันแล้ว เห็นไหมคะ และเสน่ห์ของดอกกระหล่ำปลีนะคะ ที่ปลูกแบบอินทรีย์นะคะ หัวเขาจะแน่นมากๆเลยนะคะ สีสดสวยค่ะ และไม่มีสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น คุณจะกินกระหล่ำปลีอย่างสบายใจ ใบแบบนี้ยิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะว่าอินทรีย์ <laughs> แต่ถ้าเกิดมีหนอนนะคะ เราก็จะ เก็บหนอนออกนะคะ ในทุกๆวันนะคะ ตัดแต่งกิ่งให้สวยงามค่ะ อยากให้คนไทยสุขภาพแข็งแรงนะคะ บริโภคผักอินทรีย์ดีที่สุด